ครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ทำกับข้าวนะครับ วันนี้เรามีลูกฟักอยู่นะครับ เป็นฟักอ่อนนะครับ แกงใส่ ปลา ปลาเผานะครับ ปลาเผาวันนี้เป็นปลานิลและนี่คือลูกฟักอ่อนนะครับ ลูกฟักอ่อน หลังจากที่เราจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็พริกนะ แกงฟักอ่อนนี้นะครับ ฟัก ฟักทองอ่อนนะจะต้องใส่พริก แต้หรือว่าพริกขี้หนูนะครับ อันดับแรกเราก็จะต้องมาหั่นให้เป็นซอยขนาดพอคำนะครับ ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป เอาพอดีพอดีนะครับ แล้วก็ จะไม่ ทำให้เนื้อแกงมันเละนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น เด็ดเม็ดพริกนะครับ เข้าใส่ในครกก่อนนะครับ แล้วก็ในขณะที่ตำพริกก็ต้องใส่กระเทียมมาด้วยนิดหน่อยนะกระเทียม แล้วก็โขลกให้ละเอียดพร้อมกับกระเทียมนะครับ โขลกให้ละเอียดเลย ต้องละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ เพราะว่าสูตรของผมนี่ต้องยอมรับว่า เน้น ในเรื่องของพริกเครื่องแกงต่างๆนะครับ ต้องละเอียด เพื่อให้ได้รสชาติออกมาจริงๆนะ ไม่ว่าจะพริกหรือกะปิแล้วก็หัวหอมอะไรต่างๆ เครื่องเคียงต่างๆนะครับ ต้องพร้อมจริงๆละเอียดนะ เพื่อจะดึงรสชาติออกมาให้เยอะที่สุดนะครับ ต่อไปก็ สิ่งสำคัญนะครับ นั่นคือกะปินะครับ กะปินี้รสชาตินี้ขาดไม่ได้เลย กะปินี้ต้องใช้กะปิที่ เขาเรียกว่ากะปิ ตากุหลาบนะกะปิแม่กุหลาบนะ รสชาติจะพอดีพอดีนะ ไม่เค็มแล้วก็ไม่ ไม่เค็มแล้วก็ไม่เนื้อแน่นเกินไปนะ เนื้อพอดีพอดีนะฮะ แกงทุกครั้งนะต้องใช้ กะปิตากุหลาบนะครับ และที่สำคัญอาหารพื้นเมืองทุกอย่างนะฮะ จะต้องมีส่วนผสมแต่ นั่นก็คือ อ้าวยังไม่ใช่นะหอมนะครับหอม หอมก็ต้องซอยใส่ให้ อ่าพอดีพอดีแล้วก็ต้องตำให้ละเอียดด้วยนะฮะหอม เพื่อให้เกิดความนัวความหวานนะครับของน้ำแกง หัวหอมนี้ถือว่าอาหารพื้นเมืองนี่จะต้อง ใส่หัวหอมตลอดนะฮะแล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับพร้อมกับ เครื่องแกงเมื่อกี้นะครับซึ่งประกอบด้วยพริกหอม กระเทียม กะปินะฮะ สำหรับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นี่ไงครับ นั่นคือ <coughs> ถั่วเน่าหรือว่าคนเมืองฮ้องว่าถั่วเน่า ส่วนคนไทยเขาก็จะเรียกอะไรก็ไม่รู้เพราะไม่มีใส่ <laughs> ก็จะเหมือนไปทางอาหารจีนที่จะต้องมีเต้าเจี้ยวนะครับ แต่นี่คือถั่วเน่าที่ หลังจากใส่ถั่วเน่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ของดีอีกอย่าง ไม่ว่าจะภาคเหนือหรือภาคอีสานนะครับ ต้องมีนั่นก็คือ ปลาร้านะฮะ ปลาร้า นี่เป็นปลาร้าแบบพื้นเมืองนะครับ ปลาร้าเมือง ปลาร้าเป็นตัวตัวนะครับ แต่ทำจากปลาขนาดเล็ก หมักนะครับ แล้วก็โขลกหรือว่าตำให้ละเอียดนะครับ ส่วนของ ปลาร้าแล้วก็เครื่องแกงต่างๆนะครับ น่าจะใส่อุปกรณ์เครื่องเคียงครบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็มีพริก กระเทียมหอม ถั่วเน่ากะปินะครับ แล้วก็ปลาร้านะครับ หรือว่าเป็นการปิดฉากนะฮะของ เครื่องครีเครื่องเคียงนะครับ เครื่องแกง เครื่องแกงพื้นเมืองนะครับ อันนี้ก็ เป็นขั้นพื้นฐานทั่วๆไปนะครับ และนี่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ปลาย่างนะครับ วันนี้เป็นปลานิลย่างนะครับ เอาไว้สำหรับ ทำให้น้ำแกง นัวขึ้นนะครับ แล้วก็มีรสชาติหอมหวานนะครับ ปลาร้า ปลาย่างนะครับ เป็นปลานิลนะครับ ในวันนี้ จะเตรียมไว้ละนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอา พริกแกงนะครับ ไปเตรียมตักใส่ในหม้อแกงนะเราไปดูในหม้อแกงกันนะว่า เราจะต้องทำยังไงให้มันอร่อยอร่อยนะครับ สูตรดั้งเดิมของผมนี่ผมชอบที่สุดก็คือจะต้องทำให้เครื่องแกงนะครับ ละลายกันนะครับให้ในครกก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ น้ำแกงนั้นมีความเข้มข้น นะครับ มาผสมกัน ในครกก่อนแล้วค่อย ล้างล้างสากคนเมืองเขาถือว่า น้ำ เครื่องแกงนะครับที่ สามารถที่จะ ล้างจนถึงครกได้นะครับ ก็จะทำให้รสชาติอร่อยขึ้นนะครับ นี่ฮะก็คนให้มันนัวนัวนัวกันนะฮะ ในครก นะฮะ แล้วก็ พอได้ที่แล้วก็ตักใส่ในหม้อแกงนะครับ ทีนี้ก็รอให้น้ำแกงเดือดนะครับ ตั้งในหม้อพอน้ำแกงให้เดือดให้ผักสุกนะครับ รอระหว่างรอนี้ก็ผ่านไปนะฮะ จนน้ำแกงหม้อเดือด เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ ปลาลงไปนะครับ ก็เตรียมปลา เตรียมปลาที่จะมาใส่เพื่อให้รสชาติ นัวขึ้นนะครับ ถ้าต้องให้ผักนะฮะสุกก่อนนะฮะถึงจะใส่ปลาต้องเช็คแล้วก็ทดสอบก่อนว่า ผักสุกหรือยัง ถ้าผักสุกแล้วเราก็เติมปลาไปได้เลยนะครับ ปลาอยู่ตรงนี้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำไปใส่ได้เลย ถ้าหากว่าปลาสุกแล้วนะฮะ ก็นี่เนื้อปลาที่เราเตรียมไว้นะครับ